สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก กลับมาในช่วงนี้มาดูเรื่องข้าวกันบ้างค่ะ พูดถึงข้าวก็ต้องนึกถึงกรมการข้าวนะคะ กรมการข้าวได้มีการจัดตั้งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวและศูนย์วิจัยข้าวทั่วประเทศนะคะ ก็เพื่อที่จะปรับปรุงพัฒนาการปลูกข้าว ให้มีผลผลิตที่เหมาะสมนะคะกับพื้นที่ที่ปลูกนะคะ และที่สำคัญคุณภาพของผลผลิตนั้นดียิ่งขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดด้วย เราไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันแนวโน้มความต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเพิ่มมากขึ้น กรมการข้าวจึงได้จัดทำโครงการเพิ่มศักยภาพ และปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ เพื่อตอบสนองความต้องการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีของเกษตรกร โดยการปรับปรุงและพัฒนาเครื่องจักร และอุปกรณ์ปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ทั้งระบบให้มีประสิทธิภาพ และสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตามความต้องการของเกษตรกร โดยส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในท้องถิ่น ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนหรือนาแปลงใหญ่ เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถต่อยอดสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาต่อไปในอนาคต สร้างรายได้อย่างมั่นคงสู่ครัวเรือน
วัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้นะครับก็เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยความต้องการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวของเกษตรกรนะครับมีความต้องการใช้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ประกอบกับเครื่องจักรอุปกรณ์ปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์นะครับของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเรานะครับ ติดตั้งมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับระยะแรกก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับแล้วอีกโรงงานที่สองก็ ติดตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบแปดนะครับและซึ่งเป็นระยะเวลานานและก็เครื่องจักรประสิทธิภาพการทำงานก็ลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลานะครับจำเป็นต้องปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพการผลิต ต่อวันมากขึ้นครับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะครับก็ได้รับงบประมาณนะครับให้ ดำเนินกิจกรรมอยู่สองกิจกรรมนะครับซึ่งของกองเมล็ดพันธุ์ข้าวกรมพันธุ์ข้าวเนี่ย จะมี งบประมาณทำปรับปรุงเครื่องจักรอยู่สี่กิจกรรมนะครับกิจกรรมที่หนึ่งเป็นกิจกรรมเพิ่มชุดเครื่องชั่ง พร้อมจัดเรียงอัตโนมัตินะครับซึ่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นได้รับนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับ เป็นกิจกรรมปรับปรุงนะครับระบบควบคุมเครื่องจักรระบบไฟฟ้าควบคุมเครื่องจักรพร้อมอุปกรณ์นะครับอันนี้ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นก็จะได้รับนะครับ กิจกรรมที่สามของกองเมล็ดพันธุ์ข้าวกรมการข้าวนะครับก็ ปรับปรุงเพิ่มเติมระบบไฟฟ้าควบคุมเครื่องจักรนะครับพร้อมอุปกรณ์ของโรงงาน เอ หนึ่ง นะครับอันนี้ขอนแก่นไม่ได้รับนะครับ และกิจกรรมสุดท้ายของกองเมล็ดพันธุ์ข้าวกรมพันธุ์ข้าวนะครับก็คือ สร้างโรงงาน เอ สาม นะครับเป็นโรงงานที่สามของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับซึ่งอันนี้ขอนแก่นเราก็ยังไม่ได้รับซึ่งคาดว่าคงจะได้รับ ในปีงบประมาณปีถัดไปนะครับของเราได้รับสองกิจกรรมนะครับกิจกรรมเรื่อง ปรับปรุงเครื่องชั่งพร้อมจัดเรียงอัตโนมัติและก็กิจกรรมพัฒนา ควบระบบควบคุมไฟฟ้าระบบไฟฟ้าควบคุมเครื่องจักรพร้อมอุปกรณ์ครับผมตามที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ขอนแก่นได้รับงบประมาณให้ดำเนินการสองกิจกรรมนะครับ ระยะแรกนะครับเราได้ดำเนินการกิจกรรมปรับปรุงนะครับเพิ่มเติมระบบไฟฟ้าควบคุมเครื่องจักรพร้อมอุปกรณ์ ของโรงงาน เอ สอง นะครับอันนี้เราได้ดำเนินการและตรวจรับเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับกิจกรรมที่หนึ่งนะครับเป็น กิจกรรมเพิ่มเติม เครื่องชั่งบรรจุพร้อมระบบจัดเรียงอัตโนมัตินะครับนี้ก็ของเป็นของโรงงาน เอ สอง เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ได้ทำการติดตั้งตรวจรับเครื่องจักรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดำเนินการเสร็จสิ้นทั้งสองกิจกรรมที่ได้รับแล้วก็ได้ตรวจสอบตรวจรับเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขของทาง กองเมล็ดพันธุ์ข้าวของกรมเมล็ดข้าวที่กำหนดไว้ครับสำหรับการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะครับจะมีขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเป็นขั้นตอนที่ เขาเรียกว่าทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อคัดสิ่งเจือปนที่มีขนาดใหญ่นะครับพวก เศษหินเศษดินเศษฟางที่เป็นขนาดใหญ่นะครับออกจากระบบนะครับ เมื่อผ่านการคัดทำความสะอาดเบื้องต้นเสร็จนะครับเราก็จะสู่เข้าสู่กระบวนการอบลดความชื้นนะครับเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ที่เรารับมาจากเกษตรกรแปลงขยายพันธุ์นะครับจะมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกคือเกษตรกรตากเป็น เมล็ดพันธุ์แห้งเข้ามา แบบที่สองก็คือ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีความชื้นสูงนะครับเราจำเป็น ต้องมาลดความชื้นเมล็ดพันธุ์ทุกทั้งสองแบบนะครับให้อยู่ ไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความชื้นนะครับเพราะถ้าเปอร์เซ็นต์ความชื้นเกินตรงนี้นะครับการเก็บรักษา นะครับอายุการเก็บรักษาของเมล็ดพันธุ์ก็จะ ไม่ยาวนานเท่าที่ควรนะครับเมื่อผ่านกระบวนการอบลดความชื้นนะครับเราก็จะเข้าสู่กระบวนการ คัดขนาดนะครับคัดขนาดก็มีอยู่สองแบบนะครับคัดโดยใช้ตะแกรงและแรงลมนะครับเป็นการคัดขนาด ชนิดที่สองก็คือคัดโดยน้ำหนักนะครับอันนี้ก็มีอยู่สองแบบนะครับเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการคัดขนาดทั้งสองชนิดแล้วนะครับเราก็จะไปทำการคลุกสารเคมีนะครับเพื่อ ป้องกันกำจัดโรคและแมลงนะครับ อตอนนี้เราคลุกทั้งสองชนิดนะครับแต่ในกรณีนะครับที่มี ลูกค้าต้องการเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ ต้องการใช้สารเคมีคือจะไปผลิตเมล็ดพันธุ์อินทรีย์นะครับตัวนี้เราก็จะกระบวนการนี้เราก็จะไม่ผ่านกระบวนการนี้นะครับเมื่อผ่านกระบวนการคลุกสารเคมีเสร็จนะครับก็ไปเข้าสู่ ขั้นตอนชั่งและบรรจุลำเลียงจัดเก็บนะครับอันนี้ซึ่งปีนี้เราก็ได้ได้รับงบประมาณมาสนับสนุนนะครับสำหรับติดตั้งเครื่องชั่งบรรจุและพร้อมระบบลำเลียงอัตโนมัตินะครับซึ่งทำให้เราได้เพิ่มประสิทธิภาพ การปรับปรุงสภาพนะครับที่ ที่จาก ประมาณสามตันต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้เราได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดตันต่อชั่วโมงนะครับคือเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวนะครับอันนี้ก็เป็นผลดีของโครงการนี้นะครับเมื่อผ่านกระบวนการชั่งบรรจุจัดเรียงเรียบร้อยแล้วก็ส่งมอบให้ฝ่าย พัฒนาธุรกิจเมล็ดพันธุ์นำเข้าลงเก็บและก็จำหน่ายเพื่อ จำหน่ายและให้เกษตรกรไปใช้ผลิตเมล็ดพันธุ์หรือใช้ผลิตข้าวเปลือกคุณภาพดีต่อไปครับ
โครงการเพิ่มศักยภาพและปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจะเข้ามามีส่วนช่วยเพิ่มศักยภาพการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเมล็ดพันธุ์ผ่านเทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่ที่จะทำให้กรมการข้าวบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ตลอดจนช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ให้ชาวนาทุกคนได้ใช้เมล็ดพันธุ์ดีมีคุณภาพตามมาตรฐานได้ใช้อย่างทั่วถึงทันเวลาต่อไป
สำหรับงบประมาณที่เราได้รับมาดำเนินการทั้งสองกิจกรรมนะครับกิจกรรมปรับปรุงเครื่องชั่งบรรจุและ ลำเลียงอัตโนมัติพร้อมกิจกรรมพัฒนาระบบไฟฟ้าควบคุมเครื่องจักรนะครับ ส่งผลให้นะครับ ประสิทธิภาพการทำงานของเราที่เพิ่มขึ้นมากนะครับ จากที่ผมเคยเรียนไว้ว่า ชั่วโมงหนึ่งเราได้ทำงานโดยใช้แรงงานคนนะครับจะใช้ได้ประมาณสามตันนะครับเมื่อได้รับติดตั้งเครื่องจักรพวกนี้เสร็จนะครับประสิทธิภาพเราได้เพิ่มขึ้น หนึ่งเท่าตัวคือประมาณเจ็ดตันต่อชั่วโมง ประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็คือลดการสัมผัสการใช้การใช้สารเคมีในขั้นตอนคลุกสารเคมีของของบุคลากรของกรมเรานะครับของศูนย์เรานะครับ ลดความเสี่ยงเรื่องการ สัมผัสกับสารเคมีนะครับที่คลุกป้องกันกำจัดแมลง แล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับ ก็จะส่งผลให้คุณภาพเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ ในมือชาวบ้านในเข้าสู่กระบวนการผลิตของเราได้เร็วขึ้นลดการสูญเสียคุณภาพในในแปลงนะครับให้น้อยลงนะครับเมื่อเข้าสู่กระบวนการนะครับอันนี้ก็สุดท้ายนะครับเราก็จะ สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์สนองความต้องการทั้งประเทศได้มากขึ้นในระยะเวลาที่สั้นลงนะครับทันกับความต้องการใช้เมล็ดพันธุ์ของชาวนาครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กกับม้วยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มอบหมายมาจากทางกระทรวงเกษตรในการรณรงค์ในเรื่องของการเผาอะนะคะในพื้นที่การเกษตรจริงๆต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าการเผา ในพื้นที่นะคะมันจะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าเนาะพื้นที่ทำการเกษตรพื้นที่โล่งนะคะเพราะฉะนั้นในนโยบายการหยุดเผาตรงนี้เนี่ยเราจะรณรงค์เพื่อจะลดมลพิษนะคะแล้วก็มองในภาพของการที่จะหาเทคโนโลยีมาทดแทนการเผานะคะรวมถึงในเรื่องของการที่จะสร้างมูลค่าจากเศษวัสดุที่เหลือใช้จากภาคการเกษตรนะคะมามาใช้ในการที่จะไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปหรือสร้างมูลค่าในด้านต่างๆนะคะ ค่ะในภาพของตรงนี้เนี่ยนโยบายก็คือในส่วนของที่จะช่วยลดในเรื่องของมลพิษทางอากาศนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่เนาะในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการลดพื้นที่การเผาลงไปได้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดมลพิษ